พี่น้อง ผักกะเม็ก เอาต่อ โอ้ย สายเขาว่างั้น ขอโทษขออภัย ตี ไผสิอยากกินนำข่อยอ่อนซ้อน ไปกินกับหมี่กะทิเด้น้อ เก็บผักเม็ก โอ้ย อย่างม่วนเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาอันยอดขาวๆ ยอดแดงๆ เพิ่นอยากฝาด หายอดขาวๆ มาทางพี้พี่นะ โอ้ย เต็มป่าเลยเด้พี่น้องเอ๋ย เอาข้างๆ บ่อยากเก็บปานใด <laughs> สิต่ำๆ แม่บ่อยากเก็บ เก็บสูงๆ เอา เหี่ยวหมาเหี่ยวคนหมู่นั่นล่ะ <laughs> เอ้ย ยอดขาวๆ สะออน อวบๆ เด้อจ้ะ เก็บผักเม็ก ผักกระโดนและผักอีหินนี่เนาะ แต่ว่ายามนี้บ่มี ผักกระโดนก็บ่ทันโป่งจ้ะ อยู่บ้านก็เก็บไปละชุดหนึ่งกระโดน บ่ได้ถ่าย บ่มีอีหยังสิถ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่นำป่านำดงนี่ล่ะ ยามแล้งก็อยู่นำป่านำดงคือเก่า บ่ได้ลงทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ฮ้อนแดดหลาย งัวก็บ่ได้ไปเลี้ยง แดดร้อนมาก ลงไปย้านเป็นลม ดอกไม้อยู่อันแถวนาก็แห้งเหี่ยวเบิดแล้วล่ะจ้ะ ดอกตามทุ่งนา ดูสิ ความสดสวยของหล่อน ถ่ายก่อน ผักเม็ก